ก็เป็นเมนูเย็นสูตรแก้ว 16 ออนก่อนวันนี้ก็คือเป็นเมนูพื้นฐานทั่วไปเลย สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับป้าเล็ก Oriental Coffee นะคะ วันนี้ป้าเล็กก็จะมาแชร์สูตรชงกาแฟด้วยสูตรเมนูเย็นนะคะ วันนี้จะมาชงกาแฟด้วยเครื่องชง Romola Prime 1นะคะก็คือจะเป็นเมนูพื้นฐานทั่วไป เดี๋ยวเราจะมาชงกาแฟด้วยเครื่องนี้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงว่าเครื่องนี้เขาดีขนาดไหนวิธีชงกาแฟ เดี๋ยวป้าเล็กจะมาชงให้ดูนะคะ ก็เป็นเมนูเย็นสูตรแก้ว 16 ออนก่อนวันนี้ก็คือเป็นเมนูพื้นฐานทั่วไปเลย ก็คือทำง่ายๆสบายๆเลยนะก่อนอื่นที่จะไปชงกาแฟ เดี๋ยวเราก็มาดูวัตถุดิบกันก่อน วัตถุดิบที่เราต้องใช้นั้นมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยขาดไม่ได้เลย นี่กาแฟ ก็ต้องเป็นกาแฟของ Oriental Coffee นะคะป้าเล็กใช้เป็นกาแฟเบอร์ 4 นะ เบอร์ 4 คั่วกลางค่อนเข้ม ก็คือเป็นวัตถุดิบชิ้นแรกต่อไปชิ้นที่ 2 ขาดเสียไม่ได้เลย ความอร่อยความมันความนัวก็คือเป็นนมผสม นมผสมก็จะใช้เป็นของ BNF นะคะBNF BNF BNF พูดผิดพูดถูกนมผสมของ BNF นะคะก็คือขับผสมมาเรียบร้อยแล้วเราบางคนก็ขี้เกียจเปิดกระป๋องมาผสมใช่ไหมแนะนำเป็นตัวนี้เลยตัวที่ 2ตัวต่อไปก็จะเป็นนมสด นมสดก็เดี๋ยวเอาไว้ทำเมนูคาปูลาเต้นู่นนี้นั้นอะไรก็ว่ากันไปนะนมสดเนี้ยใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่ที่ชอบเลยนะ แต่ป้าเล็กใช้แมกโนเลีย วัตถุดิบเราก็มีแค่นี้เองไม่ยากเลยง่ายๆเนาะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มวิธีการชงกาแฟกันและ เริ่มจากเมนูแรกเลยนะคะ จะเป็นเอสเปรสโซ่เย็นก็คือเป็นเมนูที่คุ้นเคยกันมากๆเลย วันนี้จะมาทำสูตรแก้ว 16 ออนนะคะ เดี๋ยวดูแก้วก่อนแก้ว 16 ออนเราก็จะเป็นไซส์นี้เลย 16 ออนเอาวางไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกาแฟกันก่อนเนาะ กาแฟเนี่ยป้าเล็กก็หาช็อตเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาชงคู่กับเครื่องบด SC64 นะคะ ก็คือเป็นเครื่องบดตัวนี้เลย สีขาวสวยงามจับเซตกันได้เลยนะ กับเครื่อง Romola Prime 1มีด้ามชงด้ามชงคือดีมากเลยจับกระชับมือดูว่าแข็งแรงทนทานเดี๋ยวเรามาเริ่มชงกาแฟกันเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันมากแล้วเนาะมาค่ะ บดผงกาแฟออกมา กาแฟเย็นใช้ประมาณ 18-20 กรัม แต่ป้าเล็กเอาตรงนี้ 20 กรัม เราได้กาแฟมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราใช้กาแฟ2ช็อตกาแฟเย็นใช้2ช็อตนะคะ เราก็จะมาสกัดน้ำกาแฟ เอสเปรสโซ่เย็นเราใช้น้ำกาแฟ4ออนซ์ค่ะเอาแก้วใส่เข้าไปแล้วก็กดปุ่มนี้ได้เลยค่ะปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม manual นะคะเพราะว่าเราต้องการน้ำกาแฟกี่ออนซ์เราก็สามารถดูจากนี้ได้เลยค่ะ ใส่กาแฟเราสวยงามใช้ได้เราก็รอให้เขาถึง4ออนซ์ก่อน โอเค กดหยุดได้เลยได้น้ำกาแฟมา4ออนซ์แล้วทุกคนดูนี่โอ้โห กาแฟเป็นไงครีมมาระรามเห็นไหมเอ่ย สุดยอดแน่ได้น้ำกาแฟมาแล้ว4ออนซ์ เราก็มาใส่นมผสมที่เราผสมไว้นี่แหละเราจะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้แต่ป้าเล็กบอกแล้วว่า ใช้เป็น B&F B&F <coughs> นะคะใส่นมผสม 1.5 หรือว่า1ออนซ์ครึ่งป้าเล็กใส่ไปเลยเต็มแก้วฟาบเข้าไปแล้วก็ม้วนฟรึบเสร็จเรียบร้อย ใส่นมแล้วก็ใส่กาแฟตามลงไปเลยนี่ครีมม่างามๆเสร็จเรียบร้อยเราก็คน คนกาแฟกับนมให้เข้ากันก่อนนะคนให้ละลายก่อนเรียบร้อยเสร็จแล้วเดี๋ยวป้าเล็กไปใส่น้ำแข็ง พอเราใส่น้ำแข็งมาให้เต็มแก้วก่อนใช่ไหมใส่เท่าที่เราคนได้ใส่เสร็จเราคนอีกครั้งหนึ่งคนให้เข้ากันเลย ก็จะได้มีความอร่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเอสเปรสโซ่เย็นแก้วแรก ปิดฝา เรียบร้อยเอสเปรสโซ่เย็นแก้วแรกเสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไปเราจะมาทำเป็นเมนูอเมริกาโน่เย็นอเมริกาโน่เย็นเนี่ยเราก็ใช้กาแฟ2ช็อตเหมือนกันนะคะเรามาทำกาแฟกันเลย เราก็ เอาน้ำกาแฟ3ออนซ์ซึ่งตรงนี้เราตั้งไว้แล้วน้ำกาแฟ3ออนซ์เพราะว่าเราสามารถเซตค่าน้ำได้น้ำกาแฟ1ออนซ์2ออนซ์3ออนซ์ตามที่เราชอบเลยสมมุติว่าเราเปิดร้านเราจะใช้กาแฟกี่ออนซ์เราก็ไปตั้งเอาตามสูตรของเราที่ร้านได้เลยแต่ถ้าสูตรของ Oriental Coffee แล้วก็คือ1 2 3 จะตั้งไว้แบบนี้เลยนะคะ น้ำกาแฟได้มาแล้ว3ออนซ์นี่ได้มาเรียบร้อยแล้วน้ำกาแฟ3ออนซ์เราก็ตักน้ำแข็งรอได้เลยค่ะอเมริกาโน่นี่ตักน้ำแข็งรอได้เลยนะเมนูนี้แบบง่ายมาก ใครสั่งอเมริกาโน่นี่นั่งยิ้มได้เลย ทีนี้เราชอบแบบไหนอเมริกาโน่หวานน้อยหวานปกติหรือไม่หวานเลยแอดมินชอบแบบไหนคะ ชอบหวานไหมคะ ถ้าไม่หวานเลยไม่หวานเลยก็คือคนแบบชอบกาแฟเพียวๆไปเลยเงี้ยแบบไม่เอาความหวานเลยเราก็จะมาเติมน้ำเปล่าให้ถึง6ออนซ์ในแก้วนี้คือไม่เติมความหวานเลยนะป้าเล็กก็จะเติมน้ำเปล่า เป็นน้ำเย็นก็ได้นะหรือว่าน้ำอุณหภูมิปกติก็ได้เติมให้ครบ6ออนซ์ เล็งนิดนึง เติมน้ำเปล่าให้ถึง6ออนแค่นี้เลยของเหลวในแก้วนี้ต้องได้6ออนเขาถึงจะพอดีกับแก้ว16ออนนะ เราก็เทได้เลยเราไม่ต้องคนก็ได้เพราะว่ามีน้ำกับกาแฟนี่ เป็นไงคะหอมมากเลย เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากัน เติมน้ำแข็งนิดหน่อยเป็นอันเสร็จเรียบร้อยและอเมริกาโน่เย็นแบบไม่หวานเลย ใส่ไปเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะอเมริกาโน่เย็นไม่หวานเลยแก้วที่2ต่อไปแก้วที่3ก็จะเป็นคาปูทีนี้คาปูของเราเนี่ยต้องมีฟองนมก่อนเดี๋ยวป้าเล็กมาทำฟองนมก่อนเนาะวิธีทำฟองนมเย็นทำยังไงมาดูกันเลยง่ายๆเลยค่ะ เหยือกเราก็แช่เย็นไว้เนี่ยเป็นเหยือกปั๊มฟองนมเย็นเนาะไซส์เนี้ย400 ml แล้วก็ใส่นมไปครึ่งหนึ่งประมาณครึ่งเหยือกเพราะว่าถ้าใส่น้อยเกินเดี๋ยวมันจะไม่ขึ้นนิดเดียวใส่ไปครึ่งเหยือกพอแล้วเราก็จะมีตัวปั๊มมาปั๊ม นี่เราก็จะมีฝาปิดแบบนี้ก็คือเราใส่ไปเลยอันนี้ป้าเล็กใส่นมไว้แล้วนะเดี๋ยวจะไม่เห็นใช่ไหมคะเห็นไหมคะนม ใส่เข้าไปแล้วเราก็กดเราก็ดึงตึ้งตึ้งตึ้งเนี่ยดึงไม่กี่ทีประมาณ10ทีเนี่ยเริ่มฟูขึ้นแล้วเริ่มฟูนมเริ่มฟูฟ่องขึ้นแล้วก็คือเขาจะมีฟองขึ้นเราจะรู้สึกว่าเขาหนืดหนืดมือมากเลยหนืดหนืดมือแสดงว่าเกิดฟองแล้วเราก็ค่อยๆดึงพอหนืดมือปุ๊บเราพอแล้วหยุดกึก เสร็จเรียบร้อยเราก็เขย่าเขย่าเขย่าเอาฟองออกที่เหลือเราก็แช่เย็นไว้หรือว่าแช่ถังน้ำแข็งไว้ได้เลยอันนี้เดี๋ยวป้าเล็กขออนุญาตให้น้องแช่ตู้เย็นไว้เนาะโอเค แช่ตู้เย็นไว้แล้วเราก็จะมาทำเมนูคาปูชิโน่เย็นเราจะไปทำกาแฟ2ช็อตดึงน้ำกาแฟมา3ออนไปกันเลย เราก็บดกาแฟมาก่อนเราบดกาแฟด้วยเครื่องบด SC 64โหใช้ดีมาก บางคนถามว่าป้าเล็กล้างแก้วได้ไหมล้างได้บางคนแบบอยากจะล้างให้มันแลสะอาดสะอาดเราก็น้ำร้อนนี่แหละ คนเลคนเลกุ๊กกุ๊กกุ๊กกลัวเข้าไปอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาไล่น้ำเพื่อเป็นการวอร์มหัวกุ๊บหรือว่าล้างเศษกาแฟเก่าออกนั่นเองนะ ป้าเล็กแนะนำให้ล้างหัวกุ๊บทุกครั้งนะบางทีมันมีเศษกาแฟเก่าติดตรงนี้ไงเราก็ล้างออกดีกว่าถ้าไม่งั้นมันก็จะสะสมไปเรื่อยๆอีเก่าอีใหม่ปนกันไม่ดี แต่ถ้าลืมแล้วก็ลืมเลยไม่เป็นไรกดตรงนี้เลยปึ้ง เพราะว่าเครื่องตัวนี้ป้าเล็กเซตน้ำกาแฟไว้3ออนเรียบร้อยแล้ว พอเราทำใส่กาแฟได้เราก็ไม่ต้องกลัวล้นเลยแล้วก็ปล่อยเข้าไปเลยเราก็มาเตรียมส่วนผสมได้เลย ใส่กาแฟสวยงาม perfect โอเคเอาแก้วมา1ใบ วางลงไป เดี๋ยวป้าเล็กจะมาเตรียมส่วนผสมตรงนี้เลยนะ เราก็ใส่นมผสม รอเลย หวานปกติของ Oriental Coffee ป้าเล็กจะใส่นมผสม 1.5 หรือว่า 45 ml นั่นเองใส่ไปเลย ใส่ในแก้วรอเลย ม้วนขึ้น เราจะไม่ใช้ช้อนขูดนะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้กาแฟมาแล้ว นี่ใส่ลงไปเลย เทลงไป แล้วเราก็คน คนกาแฟกับนมให้เข้ากันก่อนทุกครั้งเลยนะเนี่ยคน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 ให้มันละลายก่อน บางคนไม่คนแล้วโอ้โหนมติดอยู่ก้นแก้ว เป็นก้อนเลย เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำแข็ง ครั้งแรกที่เราใส่น้ำแข็งเนี่ยเราใส่ให้เยอะๆหน่อยเพราะว่าน้ำกาแฟเราร้อน ถ้าเราใส่น้ำแข็งน้อยๆเนี่ยเขาจะละลายฟืดไปเลย เสร็จแล้วเราก็คน แล้วเราก็เอาน้ำแข็งมาเติมอีกนิดหน่อย เราไม่ต้องเติมจนเต็มเกินนะ เพราะว่าเผื่อช่องไว้ top หน้าฟองนมด้วย นี่ถ้าเรานมเราได้มาเป็นแบบนี้ใช่ไหมยังไม่สวยมันยังไม่เนียนกริบเราก็นี่ไงตัก ตะล่อมตะล่อมที่บ้านตะล่อมตะล่อมใส่ตักใส่มาเลยนี่โบ๊ะลงมาเลยค่ะโบ๊ะบะโบ๊ะบะใส่เข้าไปเลยให้เต็มเลยนี่ไม่ต้องกลัวเป็นไงฟองเนียนกริบเลย เสร็จเรียบร้อยค่ะ ปิดฝาเสิร์ฟลูกค้าได้เลย บางคนอยากจะ top หน้าเป็นผงโกโก้ผง cinnamon อะไรก็ได้เลย เป็นไงคะคาปูชิโน่เย็น น่ากินมากฟองนมนุ่มๆ ต่อไปก็จะเป็นเมนูลาเต้เย็นนะคะลาเต้เย็นก็ใช้น้ำใช้กาแฟ2ช็อตดึงน้ำกาแฟมา2ออน บดผงกาแฟลงมา เป๊ะปะโบ๊ะบะอ่ะใส่เข้าไปนี่ ไล่น้ำทุกครั้งเดี๋ยวดูนะจะมีเศษกาแฟดำๆนี่ออกมาแล้วกดนิดเดียวเครื่องนี้โหนิ่มมือมากเลย ใส่เข้าไป45 องศาปั๊บจับนี่ ลาเต้น้ำกาแฟ2ออนกดเลยปึ้งตรงนี้ตั้งไว้แล้ว2ออน คือมันดีมากเลยปุ่มเนี้ยแค่กระดิกนิ้วติ๊ดเดียวก็ไปแล้วไม่ต้องกดจิ้มจนขนาดนั้นก็คือแตะเดียวไปเลยอ่ะ ใส่กาแฟโอเคสวยงามเหมือนหน้าตาคนทำเลย เราก็มาเตรียมส่วนผสมกัน ส่วนผสมก็คือ นมผสมที่เนี่ยจะใช้เท่าเดิมสูตรหวานปกติก็คือนมผสม 1.5 นั่นเอง 1.5 ml หรือว่า 45 ml เขาจะมีบอกอยู่ฝั่งนี้นะคะหวานปกติ ปั๊บใส่ไปเลย นี่แล้วก็ม้วนฟับขึ้นที่นี่ไม่ใช้ช้อนขูดง่ายๆพอเป็นลาเต้ลาเต้เราก็ต้องมีนมลาเต้คือเมนูนมนุ่มๆนมนุ่มๆเราก็ต้องมี นมสดใส่ด้วยเราจะใส่นมสดไปประมาณ2ออนครึ่งประมาณ7หรือ70 หรือ75 ml ใส่เข้าไป อ่ะใส่ไปเลยนะคะ นี่วันนี้เราไม่ได้ทำแบบแยกชั้นนะเดี๋ยวเราทำแบบผสมเข้าไปเลย ได้กาแฟมาแล้วโอ้โหกาแฟคือดีมากเลยทุกคนเครื่องนี้สกัดกาแฟมาโอ้โห ครีมมาแบบนี้ น่ากินเห็นแล้วน้ำลายจะไหล หอมมากเลยกาแฟเบอร์ 4เนี่ยโอ้โห ชอบชอบป้าเล็กชอบมาก นี่ลาเต้เขาก็จะมีสีมีความเป็นนวลนวลนัวนัว คนเข้ากันแล้วใส่น้ำแข็ง เราได้เติมน้ำแข็งมาเรียบร้อยแล้วเราก็คนคนคนให้เข้ากันนี่แล้วที่เหลือเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วนะคะ ใส่น้ำแข็งใส่น้ำแข็งเอาปั๊บปั๊บ โอเคปิดฝาเรียบร้อยลาเต้เย็นของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยเรียบร้อย ต่อไปจะเป็นเมนูสุดท้ายและเมนูสุดท้ายบางคนบอกโอ้โหกาแฟก็อยากกินโกโก้ก็อยากกินก็เลยต้องเป็นเมนู มอคค่า เย้ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบรอก่อนเดี๋ยวเรามาทำกาแฟกันก่อนมอคค่าเย็นเนี่ยเราก็จะใช้กาแฟ2ช็อตแต่ว่าดึงน้ำกาแฟมา3 ออน
ออนเดียวก็แย่แล้วค่ะ
ออนเดียวก็จะหวานแล้วโหนี่ทุกคนมันดีมากเลยดูสินี่นี่นี่โอ้โหป้าเล็กยอมร้อนนี่เคาะมาเป็นก้อนเค้กโบ๊ะโจ๊ะเลยนี่โอ้โหร้อนคือมันดีมากเลยนะโอ้โหแบบสกัดออกมาก็ดี อ่ะเดี๋ยวเรามาทำกาแฟกันก่อนแล้วกันเราไม่ต้องฟังเสียงใครละทำกาแฟมาก่อนเลยอันดับแรก ใส่เข้าไป45 องศาเฉียงๆแบบนี้ก็มอคค่าน้ำกาแฟ3 ออน มอคค่าน้ำกาแฟ3 ออนเดี๋ยวดูซิใส่กาแฟเราเป็นไง perfect ไหมน่าจะ perfect นะสวยงามอ่ะเราก็มาเตรียมส่วนผสมกันมอคค่ามีอะไรบ้างเอ่ยมาดูกันซิ เราก็ได้แก้วมา1ใบ เราก็จะมีโกโก้ผสมนี่อันนี้เป็นโกโก้ผสมสำเร็จพร้อมใช้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะปักลิงก์ไว้ให้นะคะว่าโกโก้ผสมวิธีทำโกโก้ผสมเนี่ยทำยังไงบ้างไม่ต้องกลัวบอกหมดทุกอย่างไม่มีกั๊ก เราก็จะใส่โกโก้ผสม1 ออนครึ่งหรือว่า 45 ml นั่นเองบีบมาเลยโกโก้ผสมพร้อมใช้ ใส่เข้าไปในแก้วเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวหลบหน่อยเนาะหลบหน่อยเดี๋ยวทุกคนจะไม่เห็นว่าทำยังไงอ่ะใส่โกโก้ไป1 ออนครึ่ง แล้วก็เพิ่มความหวานด้วยนมผสมนมผสมเนี้ยถ้าหวานปกติโอเรียนทัลใส่ไปครึ่งออน 0.5 แต่ถ้าคนชอบหวานหวานใส่ไปเลย1 ออนเทลงไปค่ะ แค่นี้เองเสร็จเรียบร้อยใส่กาแฟตามลงไปได้เลย แล้วก็ที่เหลือนะก็ไม่มีอะไรมากโคเรโคเร คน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 ให้เข้ากันให้กาแฟ นมโกโก้เนี่ยเข้ากันดู Oriental Coffee แล้วสามารถเปิดร้านได้เลยค่ะไม่ต้องกลัวง่ายสูตรของเราง่ายๆมากจะเป็นนมผสมก็ง่ายบอกหมดทุกวิธีขั้นตอนการทำเลยอ่ะไม่ต้องกลัว ทำง่ายๆสบายๆได้กินกาแฟอร่อยๆด้วย ใส่น้ำแข็งให้เต็ม มอคค่าเนี่ยถ้าเราอยากจะใส่เป็นฟองนมก็ได้หรือว่าถ้าเราไม่ใส่ฟองนมเราก็ top หน้าด้วยนมสด top หน้าไปท็อปปิ้งไปเลยจะได้มันๆหน่อย ใส่แค่สวยงามประมาณนี้แต่ลูกค้าบอกว่าใส่นมเยอะๆหน่อยฉันชอบมันๆใส่เข้าไปเลยค่ะไม่ต้องกลัวไม่ต้องเสียดายนะให้ลูกค้าเต็มที่ไปเลย เสร็จเรียบร้อยและครบทั้ง5เมนูแล้วเดี๋ยวป้าเล็กก็ต้องชิมให้ดูว่ามันอร่อยจริงแค่ไหน เดี๋ยวเราไปชิมกันเลย โอเคค่ะเดี๋ยวเราก็มาชิมกันเลยนะคะว่าเมนูทั้ง5เมนูนี้รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวป้าเล็กจะชิมให้ดูนะคะแก้วแรกเลยเริ่มกันเลยที่เอสเปรสโซ่เย็นค่ะ คือด้วยความกาแฟฟุ้งละมุนกลมกล่อมกำลังดีคือไม่หวานมากอะสูตรเอสเปรสโซ่เย็นทั่วไปก็คือจะรสชาตินี้เลยนะอันนี้เป็นกาแฟเบอร์ 4นะ โอเคใช้ได้อร่อยกลมกล่อมต่อไปเป็นอเมริกาโน่เย็นอเมริกาโน่เย็นแบบไม่หวานเลยบางคนที่ชอบทานกาแฟแต่ไม่ชอบความหวานเลยนะก็คือไม่ต้องใส่อะไรเลยใส่กาแฟกับน้ำแข็งเท่านั้นเองจบแล้วก็น้ำเปล่าชิม อันนี้ก็จะมีความแบบ เปรี้ยวปลายๆนิดๆฉ่ำๆนะสำหรับอเมริกาโน่ตัวนี้คือไม่ได้เปรี้ยวมากแต่ว่ายังมีปลายนิดๆอยู่มีความเปรี้ยวอยู่นิดนึง บางคนที่ไม่ชอบเปรี้ยวก็อาจจะแนะนำเป็นเบอร์ 5ไปอ่ะต่อไปเป็นคาปูคาปูเย็นก็คือเข้มข้นหวานมันแน่นอนรับรองมีฟองด้วย อร่อยมันๆฟองนมนุ่ม ก็คือดูดแล้วได้มีความกาแฟอบอวลในปากในกระพุ้งแก้มเราก็คือสดชื่น ต่อไปลาเต้บางคนแบบทานกาแฟเข้มไม่ได้อยากกินเมนูเบาๆหน่อยแนะนำให้เป็นลาเต้เลยนะลาเต้ก็คือเมนูนมนั่นเองแล้วก็มีนมสดผสมลงไปด้วย ก็จะนุ่มๆเบาๆสบายๆดื่มง่ายๆ ก็คือดูดขึ้นมาก็ยังมีความกาแฟที่มันฟุ้งอยู่ในปากในคอเราคืออร่อยดื่มง่าย ต่อไปมอคค่าแก้วสุดท้ายแล้วมอคค่าเลยก็คือกาแฟผสมโกโก้บางคนบอกอยากกินทั้งโกโก้อยากกินทั้งกาแฟเลยฉันจะสั่งเมนูอะไรดีนี่แนะนำเป็นมอคค่าเลยค่ะ ขอบอกมอคค่าตัวนี้ก็คือหวานลงตัวกำลังดีไม่ได้หวานมากมีความกลมกล่อมของโกโก้แล้วก็กาแฟก็คือมันลงตัวพอดีเลยแต่ถ้าใครชอบหวานมากหวานน้อยก็สามารถปรับได้นะอยู่ที่นมผสม โอเคสรุปแล้วอร่อยทุกเมนู โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้ก็ป้าเล็กมาชิมหมดเรียบร้อยแล้ว5เมนูอร่อยๆนะคะสูตรพื้นฐานเริ่มต้นมาแชร์สูตรดีๆให้กับทุกคนแล้วใครที่สนใจก็สามารถเอาไปทำได้เลยนะคะวันนี้ป้าเล็กก็ขอตัวไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าป้าเล็กจะมีคลิปอะไรดีๆต่อๆไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee แล้วก็ป้าเล็กกันด้วยนะคะติดตามตอนต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ